สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำผัดพริกแกงผัดพริกแกงที่ผมจะสอนทำวันนี้เนี่ยเป็นผัดพริกแกงเนื้อกับตับรวมกันเนาะถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ วัตถุดิบทำผัดพริกแกงเนื้อใส่ตับตับ ตับเนี่ยคุณหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วสะเด็ดน้ำเนื้อเนื้อก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กจากนั้นล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย พริกแกงพริกแกงเนี่ยใช้เป็นพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแดง ใบโหระพาพริกสดเม็ดใหญ่ หั่นแบบแฉลบ น้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันสำหรับผัด ทำผัดพริกแกงจุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลางใส่น้ำมัน ประมาณสองนาทีนะครับดูว่าน้ำมันเริ่มร้อน ใส่พริกแกง จากนั้นเริ่มผัด ผัดมาได้สองนาทีนะครับน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับพริกแกงพริกแกงเนี่ยสุกส่งกลิ่นหอมใส่ตับ ตับนี่ครูลิฟล้างประมาณสามน้ำนะครับล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำเนาะ จากนั้นก็ผัด ปิดฝา ปิดฝาได้สองนาทีเปิดมาคนนะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาได้สองนาทีนะครับ แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่ง ใส่เนื้อ แล้วก็คน ปิดฝาสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือการทำให้ตับสุกนะครับ พอคนดีแล้วก็ปิดฝา ปิดฝามาได้ห้านาทีนะครับตอนนี้ดูว่าเนื้อสุกแล้วเราจะปรุงรสใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็คน พอคนเสร็จแล้วเร่งไฟขึ้นไปใช้ไฟกลาง เร่งไฟแล้วปล่อยให้เดือดมาได้ห้านาทีตอนนี้เนื้อทุกอย่างสุกหมดแล้วใส่พริกสดเม็ดใหญ่ แล้วก็ผัด ปิดฝา ปิดฝาได้หนึ่งนาทีนะครับตอนนี้พริกสุกแล้ว เราก็จะใส่ใบโหระพา ใส่ใบโหระพาเสร็จแล้วเร่งไปใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็ผัด พอดูว่าใบโหระพาเปลี่ยนสีหมดแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับผัดพริกแกงเนื้อและตับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการชิม กลิ่นนะครับ กลิ่นเนี่ยกลิ่นหอมเนาะหอมแบบผัดพริกแกง รสชาติ รสชาติจะมีรสชาติเผ็ดนำเผ็ดนำแล้วก็มีเค็มตามนะครับ อร่อยครับสำหรับคนชอบกินรสจัดเนาะแบบนี้อร่อยมาก ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ เนื้อหาบางส่วนจากคอร์ส ข้าวหมกและข้าวบิยานี่ เม็ดข้าวเรียงตัวสวยงาม สุกทุกเม็ด มีข้าว น้ำจิ้มสีเขียว อาจารย์โยเกิร์ต หรือที่บางคนเรียกว่าซอสไลต้าเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวบริยานี่เนื้อ ราดน้ำจิ้มไปบนไก่นะครับ ข้าวมันไก่ฟักก็ใสแจ๋ว ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวเนื้อแดง น้ำจิ้ม น้ำซุป น่ากินมากครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อสเต๊ะ ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าโปรโมชั่นเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เนื่องในโอกาสที่คนตามเพจเนี่ยครบ หนึ่งแสน follow เนาะ ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสมัครทักข้อความเข้ามาที่เพจนะครับ